เล่านิทานว่าร้องเพลงผสม ว่าจะไปทำคลิปร้องเพลงแล้ว บางทีคนเขาก็เบื่อเนาะ <chuckles> เกรงใจด้วยแหละมาดึกๆแต่เหลืออีกแป๊บหนึ่งอะก็จะปิด stream แล้วอีก 27 30อีกแป๊บเดียวครึ่งชั่วโมงอะ <chuckles> ทำไปค่ะค่ะขอบคุณ <chuckles> ใช่ใช่ก็ทำไปเนาะ อืมค่ะค่ะทำไปเถอะเนาะทำหลายๆอย่างไง ทำอาหารแต่ทำอาหารมันไม่ขึ้นน่ะชั่วโมงมันไม่ขึ้นนะคุณโบมก็เห็นอยู่ใช่ไหมไม่ขึ้นเลยอ่ะ ขึ้น3 ชั่วโมงอย่างเงี้ย ถ้าไลฟ์เนี่ยมันยัง50 ชั่วโมงอ่ะ 3-4 วันเนี่ย50 ชั่วโมงนะขึ้นมาเลยพรวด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 เลย <chuckles> เมื่อวานเนี่ยเกือบ100อ่ะเมื่อวันก่อนนู้นน่ะ ก็หวังว่ามันจะปิดเร็วๆอ่ะ แล้วจะได้ทำแบบสบายๆไงจะไม่ต้องมานอนดึกไง ปิด stream แล้วก็จะทำแบบคุณโบมาทำวิดีโออ่ะทำวิดีโออ่ะ ทำวิดีโอเพลงทำอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เรารักอ่ะ <chuckles> แต่ว่าไลฟ์เนี่ยรักไหม <laughs> ทำให้มันผ่าน <laughs> กว่าจะตัดสินใจไลฟ์ได้อายแทบแย่ <laughs> นอนดึกเหมือนกันนะคะคุณโบม วันนี้เห็นที่สวนคุยอะไรกันใหญ่เลยอ่ะ อยู่กันหลายคนเหรอที่บ้าน <laughs> เกินครึ่งแล้วค่ะก็เหลืออีกไม่เยอะหรอกถ้าเกิด มันเป็นอย่างที่เราคิดนะมันก็อีกไม่นานไงแต่บางทีมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะสิบางที คนดูเยอะอ่ะอยู่ดีๆคนไม่มีใครดูเลยมันก็มีใช่ไหมคุณโบมจริงไหม อ๋อสองคนแต่ได้ยินเสียงแบบได้ยินเสียงอ๋อถ่ายที่ไหนก็ไม่รู้อืม อ๋อสองคน แฟนเหรอคะ <laughs> อยู่กันสองคนตายายเหรอคะ คือเราบังคับทิศทางไม่ได้ไงวันหนึ่งคนดูเยอะบางวันไม่มีแหละก็มันก็มีใช่ไหม ทุกอย่างมันบังคับไม่ได้ไง เราต้องปรับทุกเรื่องแหละเราต้องปรับไอ้นั่นน่ะปรับอะไรนะ แท็กอะมันต้องแท็กเราอะต้องเปลี่ยนอยู่เรื่อยไงบางทีแท็กนี้ไม่มีคนดูใช่ไหมก็เปลี่ยนแท็กใหม่ไง <chuckles> ว่าจะเปลี่ยนแท็กใหม่แล้ว แท็กอะไรนะแท็ก นอนดึกอ่ะ <chuckles> เปลี่ยนแล้วนอนดึกไม่มีคนดูแล้ว <chuckles> เปลี่ยนใหม่ดีกว่าดึกดึกดึก <chuckles> เชื่อไหมว่านั่งเนี่ย2 ชั่วโมงเนี่ยนั่งคุยกับลูกค้าเนี่ยนั่งคุยกับ FC 3 ชั่วโมงเนี่ย พอปิด stream นะชาเหน็บชาเลยอ่ะเป็นอย่างนี้มาหลายวันแล้วนะ <chuckles> วันนี้มานอนบ้านแม่ค่ะ แกความจำไม่ค่อยอ๋อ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 ใช่ใช่ต้องดูแลนะเดี๋ยวเดินไปไหนแต่ไหนนะคุณโบม เดี๋ยวเดินไปไหนต่อไหน อืม นั่นแหละ <coughs> นั่นแหละเราพวกเราในอนาคตแหละ <chuckles> ในอนาคตเราก็จะเป็นแบบนั้นน่ะ <laughs> ดูไว้ดูไว้อนาคตเราล่ะ <laughs> สงสัยพี่จะไปก่อนแหละ <laughs> แต่ดีแล้วล่ะได้ละดีนะนี่ที่มาทำคลิปทำอะไรเนี่ยสมองมันไม่นี่ไงมันได้ใช้ไงไม่งั้นจะไม่ได้ใช้เลย ไม่งั้นจะดูแต่ทีวีอย่างเดียวอะดูแต่ข่าวอะเมื่อก่อนดูแต่ข่าวนะแล้วทำอะไรรู้ไหม พี่ทำอะไรรู้ไหม พี่ทำหวย <laughs> ทำหวยเป็นหลักเลยแบบเรียนไงเรียนเรื่องหวยไงเอาจริงเอาจังไง ตอนนี้มาทำคลิปเดี๋ยวคลิปมันแบบว่า ถ้ามันผ่านระบบแล้วก็จะไปทำหวยอีกอย่างเดิมอะ <laughs> แต่ว่าให้ไอ้นี่มันผ่านก่อนไงมันมีโครงการเยอะอะ ปีที่แล้วไปทำอะไรรู้ไหมไปทำ affiliate ไง ไปทำไอ้นั่นอ่ะขายออนไลน์อ่ะของไอ้นั่นของไอ้นั่นอ่ะ ของ Shopee อ่ะแล้วมันไม่โอเคอ่ะมันไม่โอเคก็เลย กลับมาทำนี่ไงปีที่แล้วไปทำนู่นด้วยไง ก็เลยกลับมาทำนี่ก่อน แล้วนี่เดี๋ยวนี่เสร็จก็ค่อยไปไอ้นี่ไปทำอะไรนะ มันมีหลายอย่างให้ทำอ่ะแต่ว่ามันทีละอย่างเนาะ ทีละอย่างวันนี้มานอนบ้านอ๋อพรุ่งนี้อ๋อพรุ่งนี้วันพฤหัสพรุ่งนี้วันศุกร์เนาะ พรุ่งนี้วันศุกร์ใช่ไหม พรุ่งนี้วันศุกร์ก็หยุดแล้วสิ นอนดึกนอนดึกขอบคุณนะที่มาคุยกันขอบคุณนะคะตีหนึ่งตีหนึ่งกว่าแล้วนี่ ขอบคุณมากเลยตี 1:30แล้วจะตี 2แล้ว